โอเค เดี๋ยวพอแต่งตัวหล่อๆก่อนวิธีการแต่งตัวให้หล่อที่สุดนะครับ ก็คือทำอย่างนี้นะฮะ เนี่ยมา ทุ่มสมสร้าง เพื่อเด็กจริงๆ โอ้หน้าเป็นลิงเลยฮะ เดี๋ยวเราวันนี้เราจะไปไหนกัน
ไปรับพี่หอม
โอเคเลยพี่หอมยังไม่รู้นะฮะว่าเพื่อนๆน้องๆนี่เขาจะมารับนะฮะที่โรงเรียนนะฮะดูที่ว่าเห็นหน้านางแล้วจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวแนะนำตัวกันก่อนนี่น้องอะไรครับ
โอ้ย
น้องโอยอันนี้เป็นหลานของผมเองเป็นลูกของน้องชายแม่พรเป็นลูกของน้องพัดนั่นเองนะฮะนี่ข้างหลังอุ้ยน้องพิมพ์นี่ก็ลูกอีกคนหนึ่งนะคนที่สองเนี่ย
ลูกหมี
ลูกหมีเป็นลูกไข่หวะมาจากไหนเนี่ย
เป็นลูกแก้วน้อย
แล้วเกี่ยวอะไรอ่ะ
นี่
เดี๋ยวถ้าเกิดน้ำหอมโทรมาเราจะเงียบๆกันเราจะไม่ส่งเสียงกันให้น้ำหอมคิดว่าพ่อมาคนเดียวโอเคป่ะเตรียมกันนะฮะเตรียมกันแล้วก็เดี๋ยวพอไปถึงตรงนู้นใช่ไหมไปหลบหลังเบาะให้หมดเดี๋ยวพอน้ำหอมเปิดประตูเข้ามาพอมันนั่ง เราก็เฮ้ ดูว่าจะสำเร็จไหมฮะมุกนี้ลองดูกันลองดูกันไปเสือเขียวเอานั่งดีๆ นั่นไงเห็นไหมโทรตามแล้วทุกคนเงียบๆนะ เงียบ โทรตามแล้วฮะ ครับลูกครับ
อยู่ไหนอ่ะ
อ๋อเนี่ยใกล้ถึงแล้วลูกรอตรงข้างหน้าเลยลูกเดี๋ยวพอจอดปุ๊บสีแดงนะโอเคปะ โอเคเดี๋ยวเจอกันลูกจ้ะ เห็นไหมโทรตามเห็นไหมโทรตามแล้วจะดูซิว่าแผนนี้สำเร็จไหมฮะเซอร์ไพรส์
ไม่สำเร็จแล้ว
เฮ้ยสำเร็จสิ
ไม่ มันต้องอยู่หลังไอ้นั่นแล้ว
อ่ะน้องออยไปข้างหลังเลย อ่ะซ่อนเลยนะซ่อนเลยนะเดี๋ยวเลี้ยวแล้วเดี๋ยวเลี้ยวแล้ว ก้มๆต่ำๆไว้นะก้มๆต่ำๆอย่าโผล่หัวมานะ รอ เต็มตัวนะรับรองฮาเดี๋ยวถ้าพ่อบอกว่า1 2 3ค่อยฮ่านะ เงียบๆนะเงียบๆนะ มาแล้ว มาแล้ววิ่งมาแล้ว เร็ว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 โอเคนั่งเลยโอเค1 2 3เห็นหน้าหอมป่ะเห็นหน้าหอมป่ะ หน้าหอมงี้ป่ะ <laughs> เอาถอดกระเป๋าเห็นไหมเพื่อนมารับเนี่ยเพื่อนมารับเป็นไงรู้สึกไงเมื่อกี้
หนูไม่คิดแอบเนียนมากไม่เห็นร่องรอยของเสื้อของหัวเลย
นะว่าเขาเก่งเห็นป่ะสำเร็จไหมพวกเราสำเร็จเย้ โอ้ต้องบอกก่อนนะว่าน้องพิมพ์กับน้องออยเป็นคนใต้นะคะวัดดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเขา
ชื่อโอ้ย เรียนอยู่ชั้นไหนครับ
ปอซ่าต่อไปปอซี่
ชั้นป .3 อะไรนะ
ต่อไปปอซี่
ป .4 อ๋อ
ต่อไปเลยกับปอซ่า
<laughs> น้องพิมพ์มาอาบน้ำนำตัวก่อนเนี่ย ลุงเริ่มออกเสียงมอญนะฮะไม่ออกใต้เลย เนอร์ไงเสียงเนอร์มาน้ำหอมวันนี้เรียนอะไรนี่น้องเนอร์อย่างงี้
เรา ลืม เรียนอังกฤษ
เรียนอังกฤษวันนี้เรียนอังกฤษยากไหมอะ
ยากนิดหนึ่ง
ยากนิดหนึ่ง แล้วน้องพิมพ์พูดเหน่อได้ไหม
บอกเป็น
บอกเป็นเอาอีสานลาว อ่ะโอเค
สมุดแม่พี่อ๋อ
ถึงบ้านแล้วนี่
หนูเขียนไว้ตรงกระเป๋าเต็มเลย
ว่า
This is my lovely song The Pop Candy แล้วก็ Yes Ducker Spider Dad Stronger Than You แล้วก็ Raining Taco แล้วข้างหลังก็เป็นเกมที่หนูชอบ พอดีหนูเขียน world ไม่เป็นหนูเลยเขียน WOLD หนูไม่รู้ขาดตัวไหนไป
ด้วยความที่กลัวว่ากระเป๋าจะหายนะฮะเขียนซะเลยสุดยอดครับโอเค ลงไป
แค่นี้เองไม่มีเวทมนต์เลย Like a
อะไรวะแรงบอล
baby
ตามเด็กให้ทันนะครับโอเค